เวลา15นาฬิกา35นาทีวันที่7มีนาคม2566ตามเวลาท้องถิ่นซึ่งช้ากว่าประเทศไทย6ชั่วโมงทูงกหมมหญิงอุบลร,รัตนราชกัญญาจริวัฒนาพนาวดีสเสด็จไปยังศูนย์การจัดนิทรรศการเมเซ่เบอร์ลินสจิเบเชนกราวกรุงเบอร์ลินสหพันธุ์สตรนารัฐเยอรมนีทรงร่วมงาน International Tourism s p o r t 2023หรือ ITB เบอร์ลิน2023ตามคำกราบทูลเชิญของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททเข้าร่วมงานเป็นครั้งที่48ในการนี้พระราชทานสัมภาษณ์แก่คณะสื่อมวลชนไทยเดี๋ยวส่งแนะนําประชาชนและผู้ประกอบการในการเป็นเจ้าของบ้านที่ดีรวมทั้งให้ตระหนักถึงความสําคัญของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนที่ต้องใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมและมีความรับผิดชอบต่อสังคมตอนนี้โลกก็ร้อนขึ้นมาเยอะเลยทาให้มีภัยธรรมชาติต่างๆเยอะแยะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องมีมี อะไรมีจิตสำนึกในการที่ใช้ชีวิตและในการที่เราแม้จะไปท่องเที่ยวเราจะสนุกมีความสุขใช่ไหมแต่เราก็ต้องฉุกคิดว่าเหมือนการท่องเที่ยวอย่างมีสติต้องมีฉุกคิดว่าเราจะพยายามทําลายสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดเราต้องต้องท่องเที่ยวอย่าง responsible tourism นอกจากนี้ยังได้พระราชทานสัมภาษณ์ถึงแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวไทยและการใช้ซอฟต์พาวเดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้มาท่องเที่ยวประเทศไทยเราใช้ซอฟต์พาวเด้วยแล้วก,เก,เก็เราก็ใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรม Innovation แล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์ในการที่จะโปรโมตการท่องเที่ยวให้เป็นดิจิทัล t o u ร i s ิแล้วก็เพื่อให้อ่า กระจายประสบการณ์ในการท่องเที่ยวของเราของทุกๆคนมาให้รู้สึกว่าประทับใจยังไงร,รู้สึกว่ามีประสบการณ์ที่ดียังไงแล้วก็มีความยั่งยืนของการท่องเที่ยวในประเทศไทยจากนั้นทรงเปลี่ยนฉลองพระองค์เป็นชุดไทยและส่งร่วมกิจกรรมการสาธิตการทำบูงงาํำไปและรูปประครบ เป็นกิจกรรมสาธิตท,ที่สอดคล้องกับแนวคิด Health and Wellness และการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบด้วยบุงงารำปายที่ทรงสาธิตมีส่วนผสมประกอบด้วยกุหลาบมอนมะลิและใบเตยที่ตากแห้งทุกกับทิมเสนและได้อบรลำเรียบร้อยแล้วมีสรรพคุณช่วยทําให้ผ้าหอมขับพิษออกจากร่างกายและช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดน้ำเหลืองเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันบรรเทาปวดลดอาการอักเสบปรับระบบประสาทและผล่อนลาย นิยมนำบูง,งาํำไปไปแขวนตกแต่งในห้องตู้เสื้อผ้าหรือให้เป็นของขวัญหรือของชำร่วยส่วนลูกประครบมีส่วนผสมของสมุนไพรแห้งเช่นไพรคมิ้นชันและมะกรูดจะช่วยบรรเทาอาการปวดเนื่อยและผ่อนคลายกล้ามเนื้อกระตุน้นหรือเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตจากนั้นทอพรพลเนตคูหาประเทศไทยในงานไอทีบีเบอร์ลิน2023ที่ทททให้ความสำคัญในการนำเสนอสินค้าทางการท่องเที่ยวในมุมมองใหม่ ภายใต้แนวคิด Amazing New Chapters v i s i t Thailand Year 2023เพื่อประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางผ่านแบรนด์ Amazing Thailand เน้นนำเสนอสินค้าและบริการใหม่ๆเพื่อสร้างการรับรู้และความประทับใจในการสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวที่มีความหมายมี a ิ i n ฟู u l t r a เ e l ให้แก่นักท่องเที่ยวการนำเสนอแน,นวคิด Health and Wellness และมุ่งเน้นเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนทางการท่องเที่ยวมากขึ้น พร้อมกับจัดกิจกรรมสนับสนุนเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการสร้างครูหาประเทศไทยที่เลือกใช้วัสดุที่ไม่สร้างมลพิษวัสดุที่นํากลับมาใช้ใหม่การลดปริมาณการพิมพ์โดยใช้สื่อสารสนเทศมากขึ้นทททได้จัดทําสื่อประชาสัมพันธ์ในรูปแบบดิจิทัลและอีบโรชัวร์นเสนอทั้งแหล่งท่องเที่ยวเมืองหลักเมืองรองแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมรวมทั้งมีหน่วยงานอื่นๆร่วมนําเสนอสินค้าทางการท่องเที่ยวเช่นสายการบินธุรกิจโรงแรม ภายในคูหาประเทศไทยอยากได้จากกิจกรรมสาธิตจากผู้ประกอบการด้านสุขภาพที่ได้รับรางวัล a l l of Fame จากการประกวด Thailand Tourism Award PTA ประกอบด้วยกิจกรรมสาธิตการนวดผ่อนคลายของ Oasis Spa ซึ่งนวดไทยเป็นที่รู้จักทั่วโลกแต่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนประดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้จากองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโกนักรุงโบโกตาสาธาร,รณรัฐโคลอมเบีย กิจกรรมเทเลอร์เมดน้ำมันนวดหอมระเหยที่ผสมตามธาตุประจำราศีสี่ธาตุดินน้ำลมไฟและกิจกรรมสอนการนวดบำบัดด้วยตนเองและสาธิตการนวดด้วยลูปประครบบำบัดอาการนิ้วล็อกออฟฟิศซินโดรมโดยแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศเป็นการนำเสนอสินค้าการท่องเที่ยวภายใต้แนวคิด sustainable wellness นอกจากนี้มีกรุงเทพปมหานครที่มาร่วมงานเพื่อน,นำเสนอ5จุดเด่นแหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพปมหานคร ทั้งนี้เมื่อช่วงเช้าได้มีพิธีเปิดคูหาประเทศไทยในงาน ITB 2023โดยเอกอัครราชทูตนกรุงเบอร์ลินประธานกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งภายในคูหาประเทศไทยได้จัดสรรพื้นที่เจรจาธุรกิจสําหรับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไทยประมาณ70โต๊ะเจรจา งาน ITB ีีเบอร์ลินเป็นงานมหกรรมส่งเสริมการขายทางการท่องเที่ยวที่ใหญ่และสำคัญที่สุดในโลกปีนี้ได้กลับมาจัดงานอีกครั้งหลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายโดยมีประเทศต่างๆจาก180ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมงานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศตนเองจัดขึ้นระหว่างวันที่7ถึง9มีนาคม2,566